สวัสดีครับ ผมยศดนัย ภู่ทองนะครับ หรือว่า Dream นะครับ ก็ได้รับหน้าที่เป็นผู้เรียบเรียงเสียงประสานเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษนะครับ ของน้องณัฐสุรศักดิ์นะครับ ผมได้รับมอบหมายจากอาจารย์แดดนะครับ กฤษณกรอ่อนตาแสงนะครับ ให้ทำเพลงนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้ฟังไกด์เพลงนะครับ ก็ผมก็มานั่งตีโจทย์นะครับ ร่วมกับโปรดิวเซอร์ก็คืออาจารย์แดดนะครับ แล้วก็ได้ข้อสรุปว่าเราจะทำดนตรีให้ออกแนวกึ่งเก่าๆสักนิดนึงนะครับ ให้เป็นลูกทุ่งอีสานที่ไม่ใช่อินดี้นะครับ ที่เป็นลูกทุ่งอีสานแบบเดิมๆนะครับ คล้ายๆของ มนแคนแก่นคูนอะไรประมาณ แต่ว่าอยากให้ sound มันดูใหม่ หรือว่าลายดนตรีมันมีความใหม่ขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยครับ ก็ตอนที่คิดผมก็คิดจาก กีตาร์โปร่งก่อนนะครับ เพราะว่ากีตาร์โปร่งเนี่ยมันแทนความธรรมดาที่สุดแล้ว เพราะว่าคนส่วนมากน่าจะเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แทนความธรรมดาไป ส่วนความพิเศษผมจะแทนด้วยลายเปียโน แล้วก็การดีไซน์ sound นะครับ ในตอน Mix Master นะครับไอการ Mix Master เนี่ยจะเป็นส่วนของอาจารย์บีพานุวัฒน์สิงห์สนั่นนะครับ เพลงนี้อย่างที่บอกครับ ก็โปรดิวเซอร์บีฟมาว่าอยากได้ลูกทุ่งอีสานนะครับ แบบคล้ายๆมนแคนแก่นคูนแบบเก่าๆที่ไม่ใช่อินดี้ตัวผมเองก็ต้องไปทำตีโจทย์ทำการบ้านมานะครับ แล้วก็มาคุยหาข้อสรุปกันนะครับ ก็ได้เป็นเพลงนี้ออกมานะครับ ก็ยังไงนะครับก็ฝากติดตามนะครับ เพลง ธรรมดาแต่ว่าพิเศษนะครับ ของน้องณัฐสุรศักดิ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คนธรรมดา แต่ว่าพิเศษที่สุด หัวใจของอายมันหยุดลงที่เจ้าเท่านั้น อายฮักเจ้าหลายเด้อขอบคุณเธอที่บ่ทิ่มปา กันฮักแท้มีแค่เจ้าเท่านั้นฮักเจ้าที่สุดเด้อล่ะคนธรรมดาแต่ว่าพิเศษสำหรับอายคนธรรมดา แต่ว่าพิเศษที่สุด หัวใจของอาย